กอไก่
สบายดีสบายดีแน่สบายดีแน่
สบายดี
สบายดีจ้า
สบายดีสบายดี
อ่านดูสบายดีเหรอทุกจ้า อ่านดูอ่านดูเอ้ยใช่ไอ้แพ้มาสอนน้องบิว
ตั้งใจค่ะ ตั้งใจ
มาไหม สอนน้องบิว
กอไก่ กอไก่เด้อกอไก่ค่ะ
อ่านหนังสือบ่นี่
กอไก่
โอเค
ก็ควาย
ไว้
จ้า
นำหนึ่งกันพากันนำหนึ่งกันเด้อ
หนึ่ง
นี่
นำหนึ่งกันวิทย์กันโอ้ย
หนึ่งบิวหนึ่งหนึ่งหนึ่ง มาเป็น
น้องบิวไม่มูเด่นแน่วันนี้
แม่วันนี้คนน้องแล้
<laughs> วันนี้เพิดน้องนะ
โอเค
เฮ็ดยังนะให้บ่ น้องบิวให้บ่อยากเขียนหนังสือบ่นี่
เพื่อน
เอ้ยใส่อ่านดูอ่านดูไอ้แพ้ อ่านดูอ่านก็แต่กอไก่ขอไข่ขึ้นไปดูฮะ
กอ
เพื่อ
ไข่เบิร์ดกอไก่ขอไข่ก็ควายต่อตาโทถุง
ต่อตาต่อ
ไปอ่านไม่รู้อ่านเลยใช้อ่านเลยค่ะเอ้ยใช้อ่านเลยไปไป
แบปอปลา
หอห้า
นั่งลงนั่งเบิ่ง
ปอปลา
เพิ่นให้หมู่อ่าน
ปอปลา
ตื่นวะ
ปอปลาโทฮานโอฮอเพื่อน
ถามด้วยแพ้แพ้ถามน้องบิวด้วยชอบบ่ไข่เหรอ
ใช่หรือเปล่าไข่
เช้าเลยว่าไข่
เจ็บใช้เหรอ
เจ็บใจเจ็บใจ
เจ็บใจ เจ็บ
เจ็บใช้
เจ็บใจ
เออเจ็บปะ
จะขึ้นมาตั้งแล้วขึ้นแม่รีวิวนั่ง
อืมเอาตามตามหมอแล้วใครแล้ว
จะครับดิ
อืมมาพี่ละมาพี่แพ้ไอ้แพ้เมื่อได้นี่
รอละครั้งคือขึ้นรถว่ะ
เมื่อแล้วเด้อ
อันนี้
เอาของน้องบิวเมื่อแล้วเด้อ
หอหอวีหอฮานหอโอหอเคลื่อน
มาแล้วไหนแม่แม่
ขอไข่ขอไข่
อือฮึ
ควายงองูต่อจอจอเสือซอซ่า
ไม่ ไม่ยังอันนี้
งอลิงงอเล็กต่อตาทอถุงทอเครื่องงอนกฟอแว่
น้ำ น้ำ อ่าน้ำเนยแพ้อ่านเลย
ตาโอเข่ง
อ้าวน้องเนยน้องบิวได้ยังนี่เว้ยกินบ่ได้แล้วอันนี้
โอ มอแมว
แก้บ่ได้
จอยา
เดี๋ยวทา
โลละครังลอลิงหอฮานหอโอฮอเคลื่อน
ทุจาก่อนจ้ะทุจาก่อน ทุจาก่อน อ่านดูอ่านดู
โอโอ
โอ้เพิ่นให้อายอ่านเลย
อ่านอ่านมาอ่าน
นับดูหายแพ้นับแล้วเด้อนับป้าน้องบิวแล้วเด้อ
แม่ทอถุงคือมันมันมันก็เป็นเงินบ่ ก็ควายก็เป็นงองูก็เป็นหมู ให้งองูน่ะ ให้งองูดิ
ติดโลติดโลสองโลเอา
ให้งองูนะ
อ่าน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  อ่านมันจบดูอ่านจบบ่
เอ้า ให้งองูให้ไปงองูน่ะ
โอ้ทับแม่ ทับขา
งองูงองู
ยายายาไปละ
งองูงองูงองู
ภาษาไทยกับน้อง
ยายา
ให้ภาษาไทย
อืม อืม
ภาษาไทยเลยค่ะ
อ่านเลยแม่
ญี่ปุ่น
จนภาษาไทยภาษาลาว
โอ้ ย ขึ้นมา
บิวอ่านเลยนะกอไก่เด้อกอไก่เด้อ อย่าตกละหางละอย่าโอ้จับเลยจับขาลงเลย
อะโม
ใช่มาจับน้องเนี่ยน้องที่จับตกลงอ่ะ
ไอแพ้ไอแพ้อ่านดูแต่กอไก่ขึ้นไปดู อ่าน
ขอใคร
เจงขอไข่ ขอไข่ตัวที่สองเลย
โอไก่โอ้ลงก่อน แล้วก็แล้วก็ เรา
น้องบิวบ่สบายไข้ในแล้วพ่อแม่พี่น้อง
คุณไปขี่อ่ะเอ้ยใช่ไง
ไปขี่ไหมไปขี่ไหม
ไปหาหมอมากับไข้ในแล้วเนาะ
ขี่ยังใช่ อ้ายอย่าทีมฉันน่ะ
เอามานี่เอาเลยอ่านไปนับนับมานี่หนึ่ง
กอไก่
หนึ่งเขีย
หนึ่งแค่นี้
หนึ่งไก่กอไข่คอควายงอตะตอกตะเตือตะตา นนุ่งนดไอ้ยเล็กนุ่นุ่ง
อุ้ยเนี่ย
นี่เสียงโนนุ่ง
อ่ะ
มึงแน่มึงคักแน่
น้องนุ่งบ่
เอาไหมเอาเริ่มต้นไหมยังน้ำมือ ขอไข่เสียนั่งวิว
ขอไข่ขอไข่คอควายงองัวจอจอกสอเสือ
เลย
เป็นจับบ้านแน่ไหม
ชอช้างยอยง รอเด็ก ตอดา ทอทงทอทงนอนกบอแบ้
เออ
บอปลาพอพึ่ง พอพลพอผู้พอไฟมอแมว
เอาอย่าให้เราทลา
รอยานรอละครั้ง
รอดี
รอละ
รอละครัง
รอละครั้งรอดิงหอหา
ฮานโอโอฮอ โอโอ
เอาปื้มมาเขียนด้วยค่ะปื้มมาเขียนชื่อด้วยเขียนได้บ่ปื้มถือว่าได้บ่
บอ
เดี๋ยวทรายเขียนชื่อได้แล้วบ่
อะไรเนี่ย
เขียนมาได้ทรายนะ
เอาเรียกว่าดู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 
ถ้าแพ้ได้ถ้าแพ้ได้เขียนเป็นนะบ่
เล่นอยู่
เฮ้
วิวได้เขียนเป็น
เขียนชื่อน้องวิวด้วย เขียนชื่อน้องวิวด้วยฮะ วิว
นิ้ว
ดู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 
บ่ได้ล่างเลยจะให้น้องดู ลำหนึ่งด้วยหาวิว
หนึ่ง หนึ่ง
วันนี้ไอ้แพ้เสมอป้าเลยว่าด้วย
เมื่อป้าวะวิวนับหนึ่ง ป้าเริ่มเริ่ม
อ่านดูสิ อ่านจบดูมีตัวอย่างแน่
ไม่มีกอไก่ขอไข่ ขอไข่เลยขอควายงองัวตะโตตะเตือตะตา
ไล่ไปเลยอืม
นอยุงนอเด็กตอตาตะทงตะทงนนกบอแบ
อืม มีอีก
มีบอแบขอปลาขอพึ่งขอคุณขอปูขอไข่
อืมไล่ไป เดี๋ยวจับเจือ
แม่ ลาลอลิงลอลิงบอบี้ของฮานโอฮอกัน เอาละแทนเขาชื่อ
วิว
บิวดี้อย่าได้เราบิวดี้ มาแล้วมาแล้ว
ชุกใจแพ้นี่ชุกให้แพ้ ชุกให้แพ้
มามา
กินว่าข้าวใส่
เรา
กับหยัง
บุกิน เจ้า กับป้าบ้า
เขากับมาม่า หนึ่งสองสาม ไปไหมไปชุบเราไปไป เอาไหมจะเอาแม่แม่มาเนี่ยแม่ เอาแม่เฮียนะ
นี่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 
อ่านดูนะอ่านดูละนับหนึ่งก่อนหนึ่ง หนึ่งมันเป็นสาม
สาม
เด
สาม ส สาม
เงียม
หนึ่งค่ะ
เอาเสือ หนึ่ง ขอไก่ ขอไข่ ขอควาย งัว กระจอก กระเสือ กระซาก ยุง กระเล็ก ตา ทง
บอกเลยพี่บอกเลยนะ
กระทง
บอกเลยบอกละเอาเลย
กระทง บอแม่ บอปลา กระเถิบเจ็บปวดเลยขาข่อยเนี้ย
อาสิบอกเอ้ยซาเรามีตัวยังนะ
อุ้ย
นยุง
ตัวไก่
รอเล็กตอตา
ตัวไข่
ถูถู
ตัวควาย
ทอทุงนอนุ
ตัวงัว
บอแว่
อ่าอ่านลูกละอ่านเลย
ปอปลา โอปอปอปูปูไทยมอแมว ลัง
หัด
ลังลอลิงหอ
มีหมูดิดในแบบสิแลบ่อ่านหนังสือเลย
หอเฮือน
บอกด้วยนะ ป้า ห้องป้าเด้อ อย่าให้ของน้องอย่าให้ของน้อง
โอโอ
<laughs> บอกเลยป้า ใช่
นะ
นี่
เบ้า
ไม่เชื่อ
นี่
เชื่อ เชื่อ หนึ่งหนึ่ง
มา
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
กอไก่ก็ใหญ่ซ้ำนะฮะ
โอไก่อีอ่ะนี่
ใช่
เดี๋ยวดูละมันหักเลยยายา
เนี่ยหนัง
เงาะ
อุ้ยไม่เสีย
หอยไหมหอยไหมหอยไหม ปักใหญ่ดีกว่า
เงี้ยเนาะเงี้ยเนาะเงี้ยเนาะเงี้ย เว้ยหนึ่ง
อ่ะ เนี่ย แม่แม่
โดย
หอยเบา
โอ้โอ้ยตกเลยเนาะ เอามาให้แม่บ่มา
แม่แม่
มามาขอบใจเด้อ ใจ ทุจ้าเนี่ยจ้ะทุจ้าเนี่ย ใช่บอกทุจ้าใช่
จ้าลูกตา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 
ทุจ้าด้วย
ตา
บอกไหม ทุจ้า
มาเลย
เห็นแมวดูวิวเห็นแมวดู
Wash up.
เมียนะเมียเฮ็ดนะเบิ่งฮะ เบิ่งฮะ
โอ้
อืมไม่ใช่ ให้เพิ่นให้เพิ่นให้เพิ่น ขอแหละเพิ่นสิให้ โอ้ขวงได้วิว เหมือนเอ้ยชายนอนบ่ มาไม่กระตุน อ่าดึงมอนเลยเฮ้ยไม่ใช่ให้เลยเฮ้ย เอาไปให้แพ้บ่น่ะให้แพ้นอนบ่
ป้าดีเลิก
บ่ บิวสินอนบ่ให้ไอ้แพ้น่ะ
นั่งนะจ๊ะ
ไปเมื่อป้าดีป่ะ
แน่มือป้าบัดนี้เอาเอา เอาเอาเอาแน่แน่ ใช่นี่เห็นบอยแพ้น่ะเห็นบอยแพ้ใช่แพ้ดิ บิว บิว ออกกำลังกายป่ะนะ ออกกำลังกาย แพ้เมื่อไร แพ้เมื่อแล้ว <laughs> กด ตาย
แม่ยังนี่มีแม่ยังเลย
หมุดแดงสิดอก
แม่ยัง
หมุดแดง
ทางห่วงเอง เอาผ่าเจ้าไปนอนเรียกกันลูกหลานเอา
เอาไปผ่านะผ่าก่อน
นั่งนั่งนั่ง พี่พี่ผ่าเจ้าพี่พี่ลูก
โอ้ใช่
นี่นะ
ไอ้แพ้จะให้แพ้ ให้แพ้ มอนให้แพ้
เดี๋ยวผ่าเจ้าไปนอนลูกหล่ะ
เออไอ้มอนให้เอ้ยใช่นี่จ้ะ
นอนกันเด้อ
อืม
เก่งแก่
อืม มาให้แม่มาใช่ไหมแม่สินอนมา ให้แม่เด้อมาให้แม่เด้อ มาให้แม่เนาะใจเด้อ ใจ
ใจ
มามาใช่
ถ้าเบิ่งได้ใช่ถ้าเบิ่งได้ใช่อย่าปากได้ใช่ ให้นอนใจให้นอน เอ้ยคนขี้ดื้อแท้นี่
เนื้อป้าป้าป้า
แน่แน่แพ้สิเมื่อป้าบัดนี้ ตกเลย
งอมเด้อ
อืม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 ขอเลยไปสิดึงแบบนั้น
กูไปนอนให้แม่เริ่มเริ่มไป ไปลูกไปไปป้ามุมได้ทำมาเจื้อนะ
ไหนใช่ไหมเออใช่เอาอีกแล้วฮะใช่เอาแล้วใช่ เอาแล้วมาไม่แม่ผีมาไปไป ไป เอาอย่าไปนอกเลย
เริ่มนะเตี้ย อย่าไปนะหมดนะ